สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด้อมากินผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นำกันค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ อร่อยอร่อยแซ่บๆนัวๆนำกันจ้า เมนูของโปรด ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เหนียวนุ่มนะคะ มากินด้วยกันเด้อแซ่บๆ มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ กินอยู่หลังบ้านเดี๋ยวนี้หลังบ้านอยู่ตลาดอยู่ตลาด อยู่อยู่ตลาดมหาชัย ใส่น้ำปลาหน่อย อร่อยแล้ว เติมพริกป่นเติมน้ำตาลเติมน้ำส้มอร่อยแล้วพอแล้ว
เข้มอะไร
พอแล้วนะจ๊ะ รสชาติอร่อย ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เหนียวนุ่มค่ะ อร่อย คนผัดกับมีฝีมือคักเนาะ
No no
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำคลิปอยู่
ไม่เอาหมู หมู
มาแล้วค่ะ มาแล้ว เราเรียกไปเอาของ เขาฝากซื้อของ แซ่บๆน้ำกันค่ะ แซ่บๆ เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม กินอร่อย เส้นเส้นใหญ่เนี่ยมันแซ่บเนาะมันผัดแล้วมันอร่อยเนาะ รสชาติอร่อย มักมัก มักกินหลายเด้อค่ะเส้นใหญ่นี่ มันนุ่ม เส้นหมี่ก็มักกินค่ะ มันจะเหนียวนุ่ม น่ะ ถ้าแบบ มากินนำกันค่ะจังแม่นมันแซ่บ เมนูผัด ผัดเส้นใหญ่เนาะ เฮ็ดบ่ยาก ใส่ไข่ใส่หมูใส่หมกใส่กุ้งเนาะ ไม่ต้องใส่หมึกใส่กุ้งก็ได้ใส่แต่หมูกับไข่ก็ใส่ได้ละ แซ่บเส้นใหญ่มันอร่อย จะหมดจานละ กินตอนไหนก็อร่อยนะเส้นใหญ่นะ แซ่บ กินให้เกลี้ยงจ้ะกินให้เกลี้ยง อย่าให้เหลือ อร่อย เบิดจานแล้ว แซ่บๆ อยู่ตลาดอยู่เด้อค่ะนี่อยู่ตลาด อยู่ตลาดมหาชัย อยู่ตลาดอยู่ไหนก็กินนะ กินง่ายๆ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ อยู่ตลาดนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ